คุ้มค่าคุ้มราคา SUZUKI ERTIGA ยนตกรรมอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องลินอีกเช่นเคยค่ะ ที่เต็นท์ RB64 รถบ้านเสรีไทยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องลินนะคะ ก็ต้องมีรถสภาพดีๆพร้อมใช้งานมาแนะนำค่ะ เป็นเจ้าตัวคันนี้เลยค่ะ Suzuki นะคะ ERTIGA นะคะ หนึ่งจุดสี่ GX ค่ะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ได้รถมือเดียวเลยค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ จะสวยแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถกันเลย มันเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยค่ะ แต่ได้เป็นแบบไฟแบบ multi-reflector นะคะ ไฟใสๆนะคะ ไม่มีเหลืองไม่มีหมองค่ะ มาดูต่อที่กระจังหน้าค่ะ จะได้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบสามชั้นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ Suzuki ค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะป้ายทะเบียนนะคะกรุงเทพจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านข้างกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างกันต่อค่ะ มาเริ่มที่ตัวยางนะคะ ขนาดยางนะคะจะเป็น หนึ่งแปดห้าหกห้า นะคะ อาร์ สิบห้า นะคะ ได้ยางนะคะ ปีใหม่อยู่นะคะ ดอกนะคะยังลึกๆอยู่เลยค่ะ ยังใช้งานได้อีกนานจ้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ค่ะ มือจับค่ะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาวนี่จ้ะ ที่เติมน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งนี้เลยจ้ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านท้ายกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ค่ะ ที่ปัดน้ำฝนเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโลโก้ตัวอักษรนะคะ แบบโครเมียมชัดเจนค่ะ อ่ะเดี๋ยวน้องเปิดด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระให้ดูกันค่ะ นี่เลย เปิดแบบสะดวกสบายเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะมีถาดรองมาให้นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ สามารถพับเก็บนะคะ แล้วก็เก็บของได้เยอะเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในตัวรถกันเลย เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในตัวรถเจ้าตัวคันนี้กันเลยค่ะ มาเริ่มที่แผงประตูนะคะ ตรงนี้ค่ะจะบุด้วยหนังนะคะ เป็นสีครีมเบจแบบนี้เนาะ กระจกไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่บานฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อที่พวงมาลัยค่ะ จะได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถปรับเสียงลดเสียงได้ค่ะ ส่วนในเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ เขาก็จะมีแอร์แบ็กนะคะ ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารมาให้เช่นเดียวกันค่ะพวงมาลัยนะคะก็จะตัดด้วยสีเบจนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อที่คอนโซลด้านหน้าค่ะ จะเป็นคอนโซลแบบสีเทานะคะ คอนโซลนะคะ เดิมจากโรงงานเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นวิทยุนะคะ เครื่องเสียงค่ะใช้งานได้นะจ๊ะ จะเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูต่อที่ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีเก๊ะมาให้เช่นเดียวกันนะคะ เก็บของได้นะคะ ลูกค้า มาดูต่อที่ตัวเบาะค่ะ จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมเบจๆนะคะ เบาะก็นั่งนุ่มสบายค่ะ ไม่มีรอยขาดหรือรอยเลยจ้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกันต่อค่ะ มาดูในส่วนของเบาะด้านหลังกันต่อนะคะ ในส่วนของเบาะตอนที่สองนะคะ ก็นั่งนั่งสบายเลยนะคะ สามารถยืดขาได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนเลย มีแอร์หลังมาให้นะคะ ถึงสี่ช่องเลยค่ะ ปรับเปลี่ยนแอร์ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่พักแขนมาให้นะคะ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของเบาะตอนที่สามนะคะ ก็นั่งได้นะคะ นั่งสะดวกสบายเช่นเดียวกันค่ะกว้างขวางเนาะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ข้างๆนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหาเนาะรถเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็กระทัดรัดนะคะ น้องแนะนำเป็นเจ้าตัวคันนี้เลยค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาเริ่มที่ฝากระโปรงนะคะ จะได้ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยค่ะน็อตนะคะไม่มีรอยขยับรอยแกะเลยค่ะแผ่นชนวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่จ้า แล้วมาดูในต่อห้องเครื่องกันค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดสี่ นะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมเลยค่ะ น้ำมันค่ะไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะคะ ของเรานะคะ รับประกันเลยของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ พี่ๆสบายใจได้เลย แล้วก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะสองดอกเลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนได้ดูรอบๆตัวรถภายในตัวรถกันไปแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ น้องแนะนำเป็นเจ้าตัวคันนี้เลยค่ะ Suzuki นะคะ Ertiga นะคะ หนึ่งจุดสี่ GX ค่ะ ได้รถมือเดียวแล้วก็ตัวท็อปนะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ คันนี้นะคะ ราคานะคะตั้งขายไม่ถึง สามแสน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ เพียง ห้าพัน กลางๆ นิดๆนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างนะคะ ฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจ กดสั่นกระดิ่งติ๊งๆ ให้น้องลินนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ